สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมข้ออ่อนโรบิ้นหนึ่งตัวนะครับ เป็น NBK 2600นะ 26 cc Made in Japan นะครับ เป็นข้ออ่อน 26 cc ตัวเล็กลานเบานะครับ น้ำหนักก็เบาเลยนะ เบา น่าจะในเวทเดียวกันกับ GX 25 Honda นะครับ เบาพอๆกันเลย นะครับเผลอๆตัวนี้เบากว่าด้วยซ้ำ นะครับ สลิงสวย <coughs> แต่ตรงนี้มีตำหนินิดนึง แต่พันเก็บงานให้ละนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมีตัวพักแขนให้นะ พักแขนให้ก็คือสอดแขนไว้อย่างเงี้ย สวิตช์กดดับคันเร่งมือจับ หางตรงรุ่นนะครับ NBK 2600 เป็นลานเบาที่ติดง่ายด้วย น้ำหนักเบาและติดง่ายด้วย เป็นโช้คออโต้นะฮะคุณผู้ชมครับ โช้คออโต้ก็คือ พอเราปั๊มแยกน้ำมันเนี่ยตอนเช้าเราก็แค่งัดมันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพอเราเร่งแล้วโช้คมันจะติดดีดออกมาให้เองนะครับ อันนี้ก็ ดึงขึ้นนิดเดียวเลย ติดง่ายเลย สายสะพายเดิม นะครับ มีสายหลังบ่ามาให้ ติดมาให้ด้วยนะ สายหลังบ่าก็ยังมีมาให้นะครับ นิ่มๆเลย เล่นง่าย อะไหล่เยอะ อะไหล่คาบูก็260ทั่วไป นะครับ นี่ เดี๋ยวลากไปเร่งดูก่อนนะ พี่หนึ่งอุ้มมาครับพี่หนึ่ง ไปเราไปเร่งดูตรงนู้นเนาะ ลอง ลากออกเลยครับ ลองเร่งดูครับ โอเค ดับเครื่อง ดึงไม้ นะครับ โอเค เอา 4,300 นะครับ ปกติ 4,800 เอา 4,300 พอ รวมส่ง นะครับ เพราะว่าค่าส่งข้ออ่อนจะแพงกว่าเพื่อน 4,300 รวมส่งนะครับ โรบิน 26 cc นะ ของแถมก็มีใบมีด อย่างเดียวนะครับ ของแถมไม่มีอย่างอื่นละ เพราะว่าสายสะพายก็ใช้เดิม นะครับ ใบมีดอย่างเดียว ของแถมนะ ประกัน 100 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ 4,300 บาทรวมส่ง สวัสดีครับ